อ่ะมาดูกันนะครับเพชรนิรันดร์กับไก่ป่าคู่นี้ ใครอยู่ใครไปครับจะหายแค้นหรือว่าแม่จะกลับไปนอนไม่หลับอีกรอบหนึ่งครับเพชรนิรันดร์นี่ ชื่อจริงตามบัตรประชาชนสุภักษรแสนวงนะครับ ลูกหลานจากมหาสารคามครับก็อยู่ในการดูแลของผู้กองรันครับ ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลครับ ก็ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับ มีวิรพลสหพรหมนะครับเป็นเทรนเนอร์ครับแปดสิบห้าครั้งชนะหกสิบแพ้ยี่สิบสามเสมอสองครับ ผลงานหลังๆนี่ชนะไก่ป่าคนนี้ครับแล้วก็ชนะเดชชยาแพ้น่ารักสจโต้งปาจีนในผลงานล่าสุดสามฟอร์มหลังนี่ต่อยกับมวยค่ายเพชรยินดีทั้งสามครั้งเลยนะครับ ส่วนไก่ป่าครับเศรษฐพงศ์ เตาตะพูนะครับลูกหลานจากขอนแก่นครับ มีซุปเปอร์จีนะครับคุณจิรชัยวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ให้การสนับสนุนนะครับ ซ้อมอยู่เพชรยินดีจรัญสามสิบสี่ครับหกสิบสองครั้งชนะสี่สิบหกแพ้สิบห้าเสมอหนึ่งผลงานล่าสุดก็แลกเดือดเอาชนะคะแนนแสนโซนเอราวัณไว้ที่บุรีรัมย์ครับ ดูหน้าตาเหมือนจะ คือแบบเก็บความแค้นมาหลายเดือนครับนี่ครับ โดน แข้งไปทีนึงมีศอกด้วยครับโอ้โหเกมเริ่มจะเร้าใจแล้วครับอยู่ที่ใครโดนของใครใครจะฉวยจังหวะได้ดีเอาเอายังไงครับมาทำท่าเหมือนอยากจะฟันศอกนะครับไก่ป่า
โอ้โหเรียกว่าจังหวะนี้เลือกออกทุกดอกเลยนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์ไม่มั่วนะครับออกไปแต่ละดอกนี่ถือว่ามีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็แม่นยำด้วยแต่ว่าไก่ป่านี่ชวนทะเลาะนี่นะครับโอ้ลำตัวสายตัดลำตัวนะครับแล้วก็ชนเข้าไปแต่ยังนิ่งเหลือเกินนะครับเพชรนิรันดร์เรียกว่าเก๋าเกมครับโอ้โหโอ้โดนบวกเหมือนกันครับตอนนี้เอาละครับไก่ป่าเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับแล้วครับ
อ้าวชนอย่างเดียว อย่างอื่นไม่เกี่ยวฉันขอชนอย่างเดียวนะครับไก่ป่าอ้าวฝ่ายแดงเพชรนิรันดร์นะครับ
สนุกเลยนะครับตั้งแต่ยกแรกเป็นต้นมาเลยนะครับตอนนี้ทางด้านของเพชรนิรันดร์เอาใส่หลักเหลี่ยมนะครับคอยดีดแข้งซ้ายโอ้แต่ว่ามาเป็นชุดเหมือนกันนะครับทางด้านของไก่ป่าเล่นลำตัวก่อนนะครับตอนนี้เริ่มจะเห็นเลือดแล้วนะครับทางด้านของเพชรนิรันดร์
เอาแม่ติดตลอดเบียดตลอดนะครับ ทางไก่ป่าแต่ว่าเพชรนิรันดร์แกมีแข้งด้วยนะเออยังสบายว่างั้นเถอะพี่เลี้ยงบอกว่าลูกนั้นลูกนี้แกบอกว่าสบายเอา เพชรนิรันดร์เอ้าโอ้ยเตะไม่ไก่ป่าไปหมัดด้วยเพชรนิรันดร์มาเอ้า
โอ้โหปลายยกสามยังแลกกันแบบนี้ครับอ้าวทานอะไรทานอะไรมาครับนี่แหละครับค่ายใหญ่สู้กันต้องแบบนี้แดงนี่ผู้กองรันครับน้ำเงินเพชรยินดีเอ้าแม่เลยหมุนไม่ได้เลยครับเกี่ยวมาคืนได้ไหมยังไม่คืนครับแข้งขวาไปเลยครับหมัดสวนมาครับโอ้โห
เอาละ ดูว่าทางด้านของเพชรนิรันดร์นะครับเริ่มจะมีแผลแตกที่ดั้งจมูกเหมือนกันนะครับตอนนี้ปล่อยให้ทางด้านของไก่ป่านี่เริ่มได้ใจเบียดเข้าหาโอ้เกี่ยวแล้วก็โต้สวยๆทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของไก่ป่าเขี่ยได้แล้วก็เตะกวาดล่างจนล้มครับ เอาละครับผ่านไปสามยกนะครับเกมนี้เดือดเร้าใจนะครับยกสี่ทางด้านของเพชรนิรันดร์ออกมาเปิดเกมบ้างแล้วนะครับไม่ถอยเอาละครับพยายามจะเบียดนะครับมีหมัดนำมาก่อนแล้วก็แข้งขวาโอ้ไก่ป่านี้พอเกี่ยวได้ก็โต้คืนเจ็บๆนะครับมาดูกันที่วงในแล้วครับตอนนี้เอาละครับตีไม่ถนัดนี่ต้องแยกก่อนครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับไก่ป่ามีเกียร์เดียวเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังไม่เอาเอาฟันก็ฟันกันไป เลือดหมดแล้วนะครับให้ห้ามเลือดเอาดีเลือกเอาเตะกลางหลังอีกทีหนึ่งแกเป็นมวยประเภทปอดใหญ่แล้วเหมือนกันนะบางทีบางครั้งก็มีช็อตอ้าวโอ้โหจุกเลยเมื่อไงเรื่องไงเรื่องไงเนี่ยโอ้โดน
โอ้โห เมาเลยอะครับ คือพยายามจะยกการ์ดบังแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โดนเตะเตะเตะเข้าเข้าคอเข้าคอขมับขมับเออเออพอเดินโดนเชือกพอดีขมับพอดีเข้าตรงโอ้ โอ้โห พอโดนนับไปแล้วเนี่ยไปกันใหญ่เลยอะ
เรียกว่างานหนักเลยนะครับงานนี้ยิ่งถือว่าหนักหนาสาหัสเลยนะครับตอนนี้ทางด้านของเพชรนิรันดร์ สถานการณ์นี้ต้องเดินเบียดต้องมีนับมีน็อกอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดแล้วก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าทางด้านของไก่ป่านี่ทางทีมงานก็กำชับนะครับให้สวมหมวกกันน็อกแน่นๆนะครับอย่าประมาทนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ
แล้วก็ไก่ป่าแม่มั่นใจมากครับวันนี้โอ้โหดูท่าทางครับแต่ตัวเองนี่ก็เป็นนักชกที่ระบบการป้องกันตัวจะไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องมาดูว่าเวลาตั้งรับแล้วจะเป็นยังไงครับ เพชรนิรันดร์ครับมีอะไรใส่ให้หมดเลยครับเหลืออีกไม่ถึงสามนาทีบวกกันเลยครับบวกกันแล้วครับเอาไม่แน่นะครับถ้าไก่ป่าเปิดหน้าเปิดตานี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เรียกว่าไก่ป่านี่ประเภทชอบบู๊อยู่แล้วนะครับชอบแลกด้วยนะครับจะเป็นต่อเป็นรองไม่รู้นะครับคู่ชกมายังไงนี่ผมโต้คืนตลอดเหมือนกันเอาดูครับนี่แหละครับพอพูดถึงนี่ก็บวกเลยเอาละครับดูว่าทางด้านของเพชรนิรันดร์นี่พยายามจะฮึดแต่มาโดนลูกนี้นะครับลูกล็อกเอาไว้นี่แล้วก็ซอยเข่า
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะ ก็น้ำเงินนะครับไก่ป่าพอวิเศษยิม ชนะคะแนนเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามนี่แหละวันนี้โชว์ฟอร์มพระเอกล้วนๆเลยทีเดียวไม่เหนื่อยนะครับไม่เหนื่อยนี่